พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในวัตถุสูตรว่า บรรดาสิ่งที่งอกขึ้น วิชาเป็นสิ่งประเสริฐ บรรดาสิ่งที่ตกไป อวิชชาเป็นสิ่งประเสริฐ บรรดาสิ่งที่เดินด้วยเท้า พระสงฆ์เป็นผู้ประเสริฐ บรรดาชนผู้แถลงคารม พระพุทธเจ้า เป็นผู้ประเสริฐสุด วิชาน่ะเป็นทรัพย์อันประเสริฐ เพราะไม่มีใครสามารถ มาแย่งชิงจากเราไปได้ และก็เป็นสิ่งที่ติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา สามารถนำออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ โบราณถึงได้กล่าวไว้ว่า มีวิชาก็เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน เพราะปัญญาน่ะเป็นทางมาของทรัพย์ และทำให้เราน่ะดำรงชีวิตอยู่ ได้อย่างมีความสุข แล้วถ้าหากมีวิชา คือความรู้ยิ่ง ความรู้อันวิเศษ อันจะเป็นเหตุให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ก็นับได้ว่า อริยทรัพย์อันประเสริฐ ที่จะทำให้เราเน่ะ เดินไปบนเส้นทางมรรคผลนิพพานตลอดไป จะไม่หลงพลัดตกไปในอบายภูมิ วิชาในทางพระพุทธศาสนานะมีหลายอย่าง ตั้งแต่วิชาสาม วิชาแปด เป็นวิชาขั้นสูง ที่มีไว้เพื่อปราบกิเลส ทำให้เป็นผู้ที่มีฤทธิเดชมีอานุภาพ ตั้งแต่มีหูทิพย์ ตาทิพย์ รู้วาระจิต มีฤทธิ์ทางใจ แสดงฤทธิ์ได้ สามารถทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้เป็นต้น ความเจริญงอกงามของวิชา พระองค์ตรัสว่าประเสริฐที่สุด เพราะ งอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมามากเพียงไร ก็สามารถขจัดอกุศลธรรม และบาปกรรมทุกอย่างให้มลายหายสูญ ไปได้มากเพียงนั้น กระทั่งสามารถ ขจัดอวิชชา คือความไม่รู้ให้หมดสิ้นไป ตกไป ไม่ค้างคาอยู่ในใจเลย คงเหลือไว้แต่คุณงามความดี วิชา ความรู้แจ้ง และความบริสุทธิ์ล้วนๆดังนั้นวิชาจึงเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ ที่ต้องเจริญให้มากขึ้น และในบรรดาสิ่งที่เดินด้วยเท้า พระสงฆ์เป็นผู้ประเสริฐสุด ที่พระองค์ตรัสเช่นนี้น่ะ เพราะพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ท่านบำเพ็ญเนกขมะบารมี มุ่งที่จะชำระ กายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ฝึกฝนตนเองให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แสวงหาความสุข และความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ไม่ข้องเกี่ยวในเบญจกามคุณ ที่ชาวโลกส่วนใหญ่ มักจะหลงยึดติดกัน พยายามที่จะสลัดออกจากภพทั้งสาม เพื่อไปสู่อายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้น ผู้ที่ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ด้วยจิตเลื่อมใสกันจริงๆอานิสงส์อันเลิศก็จะบังเกิดขึ้นมา ทันตาเห็นเลยทีเดียว ดังเช่นในสมัยพุทธกาล มีชายเข็ญใจคนหนึ่ง ปรารถนาที่จะถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ แต่เนื่องจากความยากจน จึงเอาอาหารของตัวเอง ที่ไปขอทานมาได้ น้อมเข้าไปถวายพระ และเนื่องจากภัตตาหารนั้นน่ะ ไม่ปราณีตเท่าที่ควร ภิกษุรับมาแล้วจึงไม่ได้ฉัน เพราะในสมัยนั้นน่ะ สาธุชนได้ถวายแต่อาหารที่ประณีต พระท่านก็ไม่ลำบาก ในเรื่องการขบฉัน ชายเข็ญใจเห็นดังนั้น ก็ไม่ได้รู้สึกตำหนิพระภิกษุสงฆ์ แต่กลับหันมาพิจารณาตัวเอง นี่ก็เป็นคุณธรรมประการหนึ่งของบัณฑิตนะจ๊ะ แม้ขัดสน แต่ดวงปัญญาก็ไม่มืดมน ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า ว่าจะถวายทานอันประณีตสักครั้งหนึ่ง จึงตัดสินใจ นำลูกสาวของตนเอง ไปแลกกับทรัพย์ ได้มาสิบสองกหาปณะ จากนั้นก็นำเงินมาซื้ออาหารประณีต แล้วก็ได้น้อมนำเข้าไปถวาย พระภิกษุสงฆ์ที่บิณฑบาต ผ่านหน้าบ้าน ชายเข็นใจเห็นพระสงฆ์ท่านรับไป ฉันแล้วก็ปิติดีใจ ปลื้มใจ ว่าภัตตาหารของตนเองนั้นน่ะ ได้ถวายไว้ดีแล้ว ในพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศของโลก จากนั้นก็ปรึกษากับภรรยาว่า จะเดินทางไปต่างเมือง เพื่อทำงานหีบอ้อย จะได้นำเงินมาไถ่ตัวลูกสาว ชายเข็นใจใช้เวลาทำงานอยู่ถึง ครึ่งปี จึงได้เงินครบสิบสองกหาปณะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะรีบ นำเงินกลับมาไถ่ตัวลูกสาวคืน ในระหว่างทางได้เจอพระเถระรูปหนึ่ง ซึ่งท่านกำลังจะเดินทางไปนมัสการพระเจดีย์ ได้มีโอกาส ฟังธรรมะจากพระเถระ ก็รู้ว่า ชีวิตนี้เนี่ยเกิดมาทำไม ทำอย่างไรจึงจะมีเสบียง ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ จะได้ไม่ต้องอัตคัดขัดสนเหมือนชาตินี้เนี่ย จึงคิดอยากสั่งสมบุญข้ามชาติ โชคดีว่า มีคนเดินถืออาหารผ่านมาแถวนั้นพอดี เขาจึงขอซื้ออาหาร เริ่มตั้งแต่เงินเพียงสองกหาปณะ คนผู้นั้นก็ไม่ยอมขาย ก็เพิ่มเงินขึ้นไปเป็นสามกหาปณะ เรื่อยไปจนกระทั่งหมดเงิน ที่มีทั้งหมดสิบสองกหาปณะ เมื่อเงินไม่พอซื้ออาหารอันประณีตนั้น จึงบอกบุญ คนขายว่า ท่านผู้เจริญ กหาปณะของเรานำหมดแล้ว เรานำไม่ได้ซื้อเพื่อประโยชน์แก่ตนเองเลย ซื้อเพื่อไปถวายพระ ซึ่งท่านนั่งพักอยู่ที่โคนไม้โน่น ถ้าท่านขาย ท่านก็จะมีส่วนแห่งบุญในภัตตาหารนั้นด้วย คนขายเห็นว่าถวายพระ จึงยอมขายอาหารให้ ชายเข็นใจน่ะเมื่อน้อมภัตตาหาร ไปถวายพระเถระ ท่านก็รับเพียงครึ่งเดียว เพื่อที่จะให้เขาได้ทานอาหารด้วย แต่เขาก็บอกกับพระเถระว่า เขาต้องการบุญมากกว่า ขอให้พระเถระ อนุเคราะห์เขาด้วยเถิด พระเถระจึงยอมรับอาหารทั้งหมดมาฉัน เมื่อฉันภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปพร้อมกัน แล้วก็ไต่ถามความเป็นมาเป็นไปของชายเข็นใจ เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง พระเถระฟังแล้วก็สลดใจ ว่าชายเข็นใจผู้ใจบุญท่านนี้น่ะ ได้ทำในสิ่งที่ตนเองน่ะ ทำได้ยาก จึงรู้สึกว่าตนเองน่ะเป็นหนี้ ต่อชายเข็นใจอย่างมากทีเดียว เมื่อแยกทางกันแล้ว พระเถระ ก็ได้เข้าไปพักที่มหาวิหาร เพื่อที่จะบำเพ็ญสมณธรรม ด้วยความคิดว่า จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับชายเข็นใจ ในคืนนั้นจึงตั้งใจว่า แม้ เนื้อเลือด จะแห้งเหือดหายไป หากไม่บรรลุธรรมก็จะไม่ลุกจากที่เด็ดขาด ตลอดทั้งคืน ท่านก็ยังไม่สามารถทำใจให้หยุดนิ่งได้ รุ่งเช้าก็ไม่ยอมออกบิณฑบาต ได้ทุ่มเทปฏิบัติธรรม เพื่อให้ได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ ล่วงไปวันที่สอง วันที่สาม ใจของท่านก็ค่อยๆสงบไปตามลำดับ จนกระทั่งลุถึงวันที่เจ็ด พระเถระก็ได้ทำใจหยุดใจนิ่ง อย่างสมบูรณ์ ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็รู้สึกว่า ร่างกายน่ะอ่อนล้าเหลือเกิน จึงพิจารณาอายุสังขาร รู้ว่า จะไม่สามารถดำรงอัตภาพอยู่ได้